สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชม ภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทยภาพที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พระมหาโคดมทรงรับถาดข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ในรูปภาพนี้มีเรื่องว่าเมื่อพระสิทธัตถะบรมโพธิสัตว์ออกมหาภิเนษกรมณ์ เสด็จประทับอยู่ภายใต้ต้นไทรใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลเสนานิคม จังหวัดอุรุเวลาประเทศในกาลนั้น มีนางทาริกาคนหนึ่งมีนามว่าสุชาดา เป็นธิดาแห่งเสนากดุมพี อันมีคฤหสถานอยู่ณตำบลเสนานิคมนั้น เมื่อนางเจริญวัยวัฒนาการขึ้นแล้ว นางจึงทำพลีกรรมแก่เทวดานั้นด้วยข้าวมธุปายาส ซึ่งหุงด้วยนมโคสด ในวันจาตุทสีแห่งชุณหปักษ์ขึ้นสิบสี่ค่ำ ข้างขึ้นเดือนหก นางจึงถือถาดทองซึ่งบรรจุข้าวมธุปายาสเต็มพอดี ออกจากบ้าน มุ่งไปสู่นิโคธพฤกษสถาน พร้อมด้วยนางทาสีแวดล้อมเป็นบริวารเป็นอันมาก เมื่อนางถึงที่นั้นแล้ว ก็ทอดทัศนาการเห็นพระมหาบุรุษ ด้วยมาสำคัญว่าพระมหาบุรุษนี้เป็นเทวดาโดยแท้จริง จึงน้อมนำถาดข้าวมธุปายาสเข้าไปถวาย พระมหาบุรุษทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาออกรับและทอดพระเนตรดูนาง นางทราบอาการเช่นนั้นแล้วก็ทูลว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายข้าวมธุปายาส พร้อมกับภาชนะทองอันรองใส่ ขอพระองค์เจ้าจงรับไป โดยควรแก่พระหฤทัยปรารถนาเถิด แล้วนางก็กราบถวายบังคมลา พานางทาสีบริษัทนิวัตกลับสู่นิเวศแห่งตน คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ